สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ เป็น นะครับนักเรียนนักศึกษา ที่ยังอายุไม่ถึง สิบแปด นะครับ บางท่านก็มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้น หุ้นบางตัวในตลาดนะครับมีเด็กหญิงอยู่เลยนะครับ ก็แสดงว่าอันนี้ก็อยู่ใน นามของคุณพ่อคุณแม่นะครับเปิดพอร์ตแต่ว่าเป็นชื่อเด็กหญิงเด็กชายได้นะครับ แล้วท่านใดนะครับ ที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวหรือวัยทำงานที่อายุเกิน สิบแปด ปีแล้วนะครับมีพอร์ต เกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับทำ ดี ซี เอ ทุกๆเดือนด้วย เงินสะสมนะครับจากการทำงานนะครับ อาจจะหักเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางท่านอาจจะเดือนละ หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทเงินเดือนเพิ่มขึ้นหรือมีโบนัสก็อาจจะเป็นเดือนละ ห้าพัน บาทอย่างนี้นะครับ พอสะสม ได้จำนวนหนึ่งแล้วก็ทยอยลงทุน นะครับ ดี ซี เอ ในหุ้นปันผลคุณภาพดีอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับ อันนี้สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่ค่อยมีเวลานี้นะครับ ก็สามารถที่จะนะครับหาที่ปรึกษาที่ดีๆได้นะครับ อันนี้ก็ ท่านใดนะครับที่สนใจก็ลองดูใต้คลิปนะครับเพื่อจะได้เป็นที่ปรึกษาให้ทุกท่านนะครับมีเพื่อนคู่ใจนักลงทุน คอยตรวจสุขภาพหุ้น ของพอร์ต เกษียณเร็วเกษียณรวยให้ท่านอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็ นะครับผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณนะครับมีเงินก้อนเก็บก็สามารถที่จะ มาลงทุน นะครับโดยที่ไม่ต้อง ดี ซี เอ นะครับใช้เงินก้อนเก็บก็อยู่ในพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยเรา active มาค่อนชีวิตแล้วนะครับอยู่ในวัยเกษียณเราก็จะหา passive income บ้างนะครับ passive income หรือ passive income เนี่ยเราก็หาหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่งนะครับปันผลสม่ำเสมออย่างนี้นี่ก็ในพอร์ตเกษียณรวยเหมือนกันนะครับซึ่ง วันนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสนะครับจะได้นำเสนอนะครับ เป็น กองที่เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะพิจารณาได้นะครับเป็นกอง REIT ที่ เป็นโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ก็คือ INETREIT นะครับเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันว่ากองนี้เขาทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ เราดูลักษณะของการประกอบธุรกิจและก็ที่ตั้งนะครับ อันนี้ก็อาคารที่ตั้งนะครับที่อยู่นะครับที่เกิดของนะครับ I INETREIT นี่ก็อยู่ที่ห้วยขวางกรุงเทพมหานครนะครับลักษณะธุรกิจของ iREIT นะครับ INETREIT นี่ก็ ลงทุนในกรรมสิทธิ์ก็คือเป็นเป็น freehold นะครับ เอช เอส นะครับก็คือ Freehold ก็คือเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ อาคารและก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องนะครับกับการดำเนินการกำเนินงานของโครงการศูนย์ปฏิบัติการข้อมูล ไอ เน็ต นะครับ ไอ ดี ซี สาม เฟสหนึ่ง อาคาร Data Center นะครับ และก็สิทธิการเช่าที่ดินที่เป็นที่ตั้งของอาคารควบคุมสถานีไฟฟ้าย่อยนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของการประกอบธุรกิจถือว่า น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็น leasehold ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีสัดส่วนของ freehold เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ด้วยอันนี้เราลงทุนและเราค่อนข้างจะมีความสบายใจอยู่นะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องการหมดอายุสัญญานะครับ มันก็จะมีเฉพาะเรื่องของ leasehold นั่นแหละที่เช่าที่ดินนะครับหมดสัญญาก็เช่าต่อได้นะครับหรือไม่อย่างนี้ก็ต้องดูนะครับการทำสัญญาของ กองนี้นะครับ ตอนนี้เขา ไอ พี โอ เข้ามาสิบบาทใช่ไหมครับราคาพาสิบบาทเห็นไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นอะไรบ้าง ปัจจุบันนี้นะครับราคาวิ่งอยู่ที่ แปดบาทหกสิบห้าถึงแปดบาทเจ็ดสิบห้านะครับวันนี้ก็ อยู่ราวๆแปดบาทเจ็ดสิบถึงแปดบาท เจ็ดสิบห้าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ ดูนะครับว่าวันนี้นะครับราคาของเขานะครับวิ่งอยู่ที่เห็นไหมครับแปดบาทเจ็ดสิบ แปดบาทเจ็ดสิบห้านะครับ แปดบาทเจ็ดสิบถึงแปดบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ คราวนี้เวลาเรามาดูปุ๊บเราก็จะไปดูข้อมูลว่ามันมีความน่าสนใจอะไรบ้างเราก็จะดูในเรื่องของ ผู้ถือหุ้นแล้วก็ ในส่วนของงบการเงินนะครับที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆไปว่าถ้ากองไหนก็แล้วแต่นะครับเป็นกองรีทกองทัดนะครับกองทุนรวมเนี่ยถ้ามีบริษัทนะครับ หรือกองทุนรวมหรือนิติบุคคลเนี่ย ห้าขึ้นไปเนี่ยนะครับมาถืออยู่เนี่ย อันนั้นน่าสนใจมากนะครับแต่อันนี้เราดูด้วยสายตาแล้วเนี่ยนะครับเกินห้าแน่นอนนะครับ อย่างเราลองนับดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับมาถึงตรงนี้สิบแปดลำดับแรกเนี่ยก็คือเป็นนิติบุคคล ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้นะครับทำให้เรารู้ว่ามันมันมีความมั่นใจได้ระดับแบบดีเยี่ยมเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือ ในเรื่องของนิติบุคคลก็ดีบริษัทมหาชนก็ดีเขาจะมีมันสมองที่เชี่ยวชาญในเรื่องของ การวิเคราะห์หลักทรัพย์อะไรต่างๆอยู่นะครับเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเราหัวเดียวกระเทียมลีบเนี่ยเราก็อาศัยท่านเหล่านี้แต่เราไม่ใช่ว่าอาศัยแค่เหตุผลนี้เหตุผลเดียวนะครับรวมๆแล้วยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองนิติบุคคล เราจะไปดูราคาด้วยนะครับเออราคามีอ่าคือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นนักลงทุน วี ไอ เชิงรับหรือเชิงรุกเนี่ย ถ้าเราได้กำไรตั้งแต่ซื้อเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะครับ ปัจจุบันราคาพาอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ แต่ราคาบนกระดานเทรดหรือราคาหุ้นหรือกองทุนรวมตัวเนี้ยอยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบห้า แปดบาทเจ็ดสิบ อย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปเข้าเราไปดูเรื่องของงบบ้างนะครับ ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของผู้ถือหุ้นนะครับ เราจะไปดูเรื่องของงบบ้าง งบของเขานะครับ เขามีหนี้อยู่ประมาณ สองพัน ล้านนะครับ มีหนี้อยู่ประมาณ สองพัน ล้าน แล้วก็มี สินทรัพย์อยู่ เจ็ดพัน ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นจาก สี่พัน ล้านนี่ก็เพิ่มทุนขึ้นเข้ามาก็เลยเป็น เจ็ดพันสองร้อย กว่าล้านนะครับ ถ้าเราลบไปลบมาก็เหลือ ห้าพันสองร้อย นะครับ ห้าพันสองร้อย สองพัน ห้าพันสองร้อย ห้าพันสองร้อย เท่าไหร่ นะครับ ห้าพันสองร้อยหกสิบ กว่าล้านนะครับ ห้าพันสองร้อยหกสิบ กว่าล้าน แล้วคราวนี้ก็ในส่วนของรายได้นะครับ ในส่วนของรายได้ สาม สามร้อย กว่าล้านนะครับ สี่ร้อย ล้านนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่เพิ่มทุนไปแล้วนะครับ อันนี้ หก เดือนแรกนะครับเพื่อนๆ อย่าง หก เดือนแรกนะครับ สองร้อยหกสิบห้า ล้านนะครับ นี่คือรายได้นะครับ ถ้าทั้งปีนะครับ ก็เราตีไว้ว่า ห้าร้อย กว่าล้าน เห็นไหมครับ จาก สามร้อย มาเป็น สี่ร้อย จาก สี่ร้อย นะครับ ก็มาจะมาเป็นประมาณ ห้าร้อย นะครับ หลังจากเพิ่มไปแล้วนะครับ เพราะว่า asset ที่นะครับ เพิ่มทุนแล้วก็หาเพิ่มมาใหม่นะครับ ก็ก่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ จาก สี่ร้อย นะครับ เพิ่มมาเป็นอีก นะครับ ร้อยกว่าล้านเป็น ห้าร้อย กว่าล้านอย่างนี้นะครับ คราวนี้ก็ในเรื่องของรวมต้นทุนและค่าใช้จ่ายก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของรายได้นะครับ การบริหารนะครับ ต้นทุนและค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วคราวนี้ก็ถ้าอย่าง ห้าร้อย ล้านใช่ไหมครับ ถ้า ต้นทุนสัก สองร้อย ล้านก็จะเหลือ สามร้อย ล้านนะครับ สามร้อย กว่าล้าน แล้วคราวนี้ก็เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับ ว่าถ้าเราหักหนี้ออกไปแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาอยู่ที่ สี่พัน กว่านะครับนะครับ Market Cap ตอนนี้อยู่ที่ สี่พัน กว่า เมื่อกี้ Asset อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย กว่าล้านใช่ไหมครับ ห้าพันสองร้อยหกสิบ กว่าล้านนะครับ อันนี้ สี่พันสามร้อย นะครับ สี่พันสามร้อยหกสิบ กว่าล้าน หมายความว่าถ้าเราซื้อด้วยราคาตรงนี้นะครับ แปดบาทหกสิบห้า แปดบาทเจ็ดสิบ เนี่ย นะครับ เรานะครับ พูดง่ายๆก็คือ เราจ่าย สี่พันสามร้อยหกสิบสาม แต่เราได้ ห้าพันสองร้อย พูดง่ายๆก็คือว่าเราได้ในเรื่องของมูลค่านะครับ มากกว่าราคาที่เราจ่ายไปนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเราไปดูในเรื่องของ ปันผลบ้างเป็นยังไงนะครับ ปันผลนะครับเขา เข้ามาเมื่อไหร่เขาเข้ามาไม่ไม่ไม่นานนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเขาเข้ามาในตลาด หกสี่ ปัจจุบัน หกเจ็ด ก็ สาม ปี ในเมื่อ สาม ปีนั้นนะครับ เริ่มจ่ายปันผลเนี่ยนะครับ อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดดมาที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ปีนี้ปี หกเจ็ด นะครับ อันเนี้ยยังไม่ได้รวมใหม่ล่าสุดที่กำลังจะประกาศจ่ายนะครับ ผมลืมบอกท่านไปว่าที่ผมนำเสนอตัวเนี้ยนะครับ เพราะว่าปฏิทินนะครับของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้นำเสนอนะหลักทรัพย์ตัวเนี้ยนะครับ ในวันที่ในวันที่เท่าไหร่ครับ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเขาเขาจ่ายปันผลวันที่เท่าไหร่นะครับเขา เอ็กซ์ ดี นะครับขึ้นเครื่องหมายวันที่ สิบเก้า นะครับ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าผมเลยมานำเสนอเพื่อนๆว่าถ้าใครนะครับสนใจซื้อถือลงทุนกองทุนรวมนะครับ ก็อาจจะซื้อก่อนที่จะขึ้นเครื่องหมาย เอส ดี หมายความว่าเราอาจจะได้รับปันผลไปด้วยนะครับ ถ้าเราถือมาจนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับ ด้วยต้นทุนที่เวลาเราคำนวณจาก ปันผลที่เราได้รับนะครับ อย่างราคาปัจจุบันอยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบ แปดบาทเจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมาคำนวณปันผลนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเวลาเราคลิกเข้าไปปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ากองทุนตัวเนี้ยนะครับทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ ไอ เน็ต เนี่ยเขาจ่ายปันผลเป็นเงินสด นะยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ขึ้นเครื่องหมายวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะได้รับเงินปันผลในวันที่ สี่ ธันวาจำไว้นะครับ วันที่ สี่ ธันวาเพื่อนๆจะได้รับปันผล นะครับ หมายความว่า วันที่ สิบเก้า เนี่ยนะครับ ถ้าใครซื้อวันนี้หมดสิทธิ์รับปันผล ต้องซื้อก่อนนะครับ วันที่ สิบแปด ลงไปนะครับ เพื่อนๆถึงจะมีสิทธิ์ได้รับปันผลแล้วก็ถือมาจนถึงวันที่ สิบเก้า แล้วก็นะครับ อันนี้ก็เราสามารถที่จะนะครับพิจารณาตัดสินใจได้ด้วยตนเองนะครับ ผมเป็นเพียงผู้เสนอข้อมูล ส่วนนะครับ คำแนะนำก็คือควรจะมีไว้ในพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยหรือยิงระยะยาวนะครับ เราสามารถที่จะเน้นถือลงทุนระยะยาวได้ เพื่อนๆจะเห็นว่าปันผลจากตรงนี้นะครับ ห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอเราเอา ครั้งล่าสุดมารวมอีกนะครับ นะครับ อย่างผม บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ คิดคำนวณให้เพื่อนๆดูว่าณตอนนี้นะครับ เขา จ่ายปันผลนะครับ ยี่สิบ สตางค์ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เอาหารนะครับ แปดจุด เจ็ด นะครับ แปดจุดเจ็ด เราเอาคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ คูณด้วยหนึ่งร้อย เพื่อนๆจะได้รับปันผลมาเอ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับ ห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อยู่ข้างล่างเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็น แปดจุด สองสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ หมายความว่า กองทุนตัวเนี้ยทั้งปีนะครับให้ผลตอบแทนมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ กฎเกณฑ์การลงทุนในพอร์ต เกษียณเร็วเกษียณรวยของผมนะครับที่ผมตั้งไว้นะครับถ้าระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าหรูเลยนะครับอันนี้ก็เลยว่าถ้านะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจที่ปรึกษานะครับพอร์ตเกษียณรวยไม่ค่อยมีเวลาตรวจสุขภาพหุ้นก็ นะครับสมัครรายเดือนนะครับ โอนเข้ามาแล้วก็นะครับทักเข้ามาได้ inbox ได้เลยนะครับ เราก็ ลองพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเองนะครับวันนี้ก็ถือว่าเราพิจารณาจากจุดนี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าอ๋อปันผลอยู่ในระดับนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มมาเป็นแปดแล้วก็ปีนี้ก็อยู่ในระดับอัตราปันผลอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ราคามีส่วนลดหมายความว่า หนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับสำหรับกองตัวนี้นะครับลดให้เรา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับซื้ออะไรแล้วมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเนี่ยนะครับ หลายๆท่านจะชื่นชอบนะครับชอบ อันนี้นะครับมูลค่าตามบัญชีนะครับอยู่ที่ สิบบาทสี่สิบสามนะครับ ไอ พี โอ เข้ามาในสิบนะครับแต่ว่าตรงนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับลดจากปีที่แล้วนะครับประมาณหนึ่งบาทนะครับแต่ว่ายังมากกว่า ไอ พี โอ อยู่ดีนะครับแล้วก็ณมูลค่าณตอนสิบบาทเนี่ยนะครับเขาเทรดบนกระดานหรือขายให้เราอยู่ที่แปดบาท หกสิบห้า แปดบาทเจ็ดสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้านะครับอันนี้ถือว่ายังยังถูกอยู่นะครับยังถูกอยู่ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆนะครับจงมั่งคั่งร่ำรวยทั้งทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอกและมีสติปัญญาในหุ้นยิ่งๆขึ้นไปนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีสวัสดีครับ